สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อวานนะครับ บรรยากาศแบบว่าฝนตกตอนประมาณตี 4 ตี 5 นะครับ ให้เบิ่งครับ น้ำในงานนาครับ โอ้ แบบหลายคือเก่าครับ นี่ครับ มักขนาดแล้วเพิ่นนี่ ครับ ก็ถือว่าช่วงนี้โชคดีครับ ฝนตก ตกแฮงแฮงครับปีนี้ ปีนี้ฝนมาแต่หัวปีแฮงนะครับ ก็ควายเพิ่นก็สิมักแหน่นะครับ อากาศแนวนี้ มีน้ำมีหยังจั่งซี้เพิ่นก็กินหญ้าดี แล้วก็บ่ฮ้อนนำนะครับ ก็เลยมาถ่ายเบิ่งบรรยากาศนะครับ การเลี้ยงควายแบบปล่อยแบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตรงนี้ก็แปลงหญ้า บ่แม่นแปลงหญ้าครับ ตัวนี้มันก็คือนานะครับ นาที่เพิ่น ช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไถนะครับ น้ำก็ยังหลายอยู่นะครับ ยังไถบ่ทันได้ ปกตินี่เพิ่นก็สิไถแล้วก็เตรียมหว่านแหละครับ แต่ว่าปีนี้ฝนมาหลายครับ ฝนตกดู๋ น้ำนะครับ น้ำเต็มเลย ก็มีหญ้ามีหยัง ปีนี้ถือว่าดีครับ ดี ฝนตกดีแฮงนะครับ พาไปเบิ่งนะครับ นี่ก็หญ้าธรรมชาตินะครับ เป็นหญ้าหวาย หญ้าอิหยังพวกนี้นะครับ แต่ว่าหญ้าหวายนี่ควายกินดีแฮงนะครับ ควายกินดีแล้วก็ขี้ก็บ่เหลวนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเอามาปล่อยยามเช้านะครับ ควายมาปล่อยยามเช้า มาผูกตอนเช้าๆ เพิ่นก็สิฟ้าวกินนะครับ ช่วงนี้ ประมาณ 10 โมงนี่แหละครับ กินฮอดประมาณ 10 โมง บ่ฮ้อน ช่วงบ่ฮ้อนแฮง ถ้ามีน้ำจั่งซี้เพิ่นก็สิได้กินเรื่อยๆ นะครับ เพิ่นก็สิฟ้าวกินยามเช้านะครับ ฟ้าวกินก่อนแดดสิแฮง เพิ่นก็สิกินแล้วนี่เพิ่นก็ ถ้าปกติเพิ่นก็สิเข้าฮ่มนะครับ ช่วงเที่ยงๆ ช่วงเที่ยงๆ เข้าฮ่มแล้วก็เคี้ยวเอื้องไปจั่งซั้น ประมาณนั้นนะครับ ก็ออกมากินเคี้ยวแล้วเพิ่นก็ออกมากินหญ้าอีกนะครับ พอเต็มแล้วเพิ่นก็สิไปย่อยไปเคี้ยวเพิ่น ไปเคี้ยวเอื้องอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สิวนเวียนอยู่ประมาณนี้ สำหรับการเลี้ยงควายนะครับ ก็เลี้ยงง่ายครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ ถ้ามีน้ำจั่งซี้ก็ได้เปรียบ ข้อได้เปรียบของควายกับงัว ถ้าเปรียบเทียบกันก็คือ ถ้างัวนี่ ถ้าเอามาผูกจั่งซี้บ่ได้ครับ บ่กิน บ่กินหญ้านะครับ เพิ่นบ่มักน้ำนะครับ หญ้าในน้ำจั่งซี้นี่บ่กินครับ แต่ว่าควายนี่บ่มีเลือกนะครับ ว่าแต่เห็นปลาย บางเทื่อบ่เห็นปลายนี่ก็ยังมุดกินในน้ำก็มีครับ แล้วก็กินง่ายนะครับ บ่ค่อยเลือกหญ้านะครับควาย พาไปเบิ่งอีก ก้อนเงิน ก้อนเงินนี่อ้วนแฮงครับ เดี๋ยว นี่นะครับ การเลี้ยงควายแบบธรรมชาตินะครับ มันก็มีข้อดีก็คือว่าเฮาบ่ได้ใช้ต้นทุนสูงนะครับ บ่ได้ซื้อหัวอาหาร บ่ได้ซื้อพวกหญ้าสดหรือว่าหยังจั่งซี้ครับ เพราะว่าบางพื้นที่เพิ่นบ่มี เพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องซื้อนะครับ มันก็เป็นการเพิ่มต้นทุนให้เฮานะครับ นี่ ตอนแรกว่าแต่อ้วน เอ้ย ว่าแต่ท้องนะครับ สรุปแล้วคือบ่ท้อง เจ้าของเก่าบอกคลอดเดือนนี้ บ่เกินเดือนนี้นะ ครบรอบมัน เพิ่นว่า โอ้ ก็ผสมไปแล้วล่ะครับ ตัวนี้ผสมก้องฟ้าไปนะครับ ก้องฟ้าคือเป็นควายของกรมนะครับ ลองเบิ่งว่าสิติดบ่ ก็ครบรอบ รอบก็ประมาณ 20 กว่าๆ นี่ล่ะนะครับ ใกล้แล้ว ถ้าลุ้นเบิ่งนะครับ ครับ หญ้าหวายหลายๆ ครับนี่ กินหญ้าเก่งแฮงครับ ก้อนเงินนี่ โตบ่สูงนะครับ ก้อนเงิน โตประมาณจักสิถึง 130 คือบ่นะครับ แต่ว่าโตเพิ่นนี่แบบอ่างใหญ่ อ้วน บ่หมันนะครับ เพราะว่าเพิ่นมีลูกแล้ว เคยมีลูกแล้วสามโต ประมาณสามโตนี่แหละนะครับ ถ้าติดตัวนี้ก็ในท้องก็คือสิแม่นตัวที่สี่ เพราะว่าซื้อต่อเพิ่นมาคือกันนะครับ นี่ครับ กินหญ้าเก่งแฮงนะครับ โตบ่สูงบ่ยาว บ่ใหญ่ดอก บ่ยาว บ่สูงบ่ยาว บ่สูง โตบ่สูงนะครับ แต่ว่าให้ลูกถือว่าดีนะครับ เทื่อนี้ ลูกเพิ่นจนว่าบ่แม่นสิ 2 ปีแล้วบ่ครับ แข้วร่อนล่ะ แข้วคู่หน้าร่อนแล้ว ยังบ่ทันได้ลูกอีกอยู่นะครับ จักเป็นแนวใด นี่ครับ แต่สิว่าควายหมันก็คือสิบ่แม่นนะครับ เพราะว่าลูกเพิ่นก็มีลูกเองว่าสามโตแล้ว มันน่าสิเกิดจากเจ้าของแหละผมว่านะครับ เกิดจากเจ้าของบ่ได้แบบสังเกตนะครับ คือแบบว่าบ่สังเกตว่าเวลาที่ผสมไปแล้วมันกลับสัดมันหยังบ่จั่งซี้นะครับ ก็เลยแบบว่า ปล่อยถิ่มไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง บัดนี้ผสมอีกเทื่อหนึ่งก็อาจสิบ่ติด มันก็เลยขวมมาเป็นปี 2 ปีจั่งซี้นะครับ ผมคิดว่าจั่งซั้น บัดนี้อาจสิคิดว่าควายเจ้าของท้องนะครับ ก็ปกติมันก็ 10 11 เดือนนะครับ ก็ถ่าไปประมาณนั้นแหละครับ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้ลูกมันห่าง นี่ครับ ลูกเพิ่น นี่ ลูกจนพร้อมผสมแล้วครับ <laughs> ผสมไปแล้ว <laughs> ผสมไปแล้ว จักสิติดหรือบ่ติด เดี๋ยวถ้าเบิ่ง รอเบิ่งนะครับ นี่ครับ ลูกเพิ่น ชื่อว่าก้อนทอง ก็สิ ช่วงนี้เพิ่นก็สิจ่อยแหน่ ก็ถือว่าพอดีแหละครับ ส่ำนี้ อ้วนแฮงหลายก็ โอ้ ผสมติดยาก คือเพิ่นว่าล่ะนะครับ นี่ครับ ก้อนทองก็ประมาณว่าแม่นสิ 2 ปีแล้วบ่ครับ ผมว่า 2 ปีกว่าแล้วล่ะ นี่ครับ หุ่นเพิ่นนะครับ เป็นลูก น่าจะเป็นลูกกลมคือกัน นี่ครับ ลูกจนใหญ่แล้วนะครับ ติดแม่ก็ยัง แต่ว่านิสัยเพิ่นนี่ยังติดแม่อยู่ ติดกันแฮงแม่กับลูกนี่นะครับ จนบางเทื่อ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเพื่อขายเพื่อหยังจั่งซี้นะครับ <laughs> สิบ่คิดฮอด สิบ่อันนี้กันบ่ เลี้ยงควายก็ทีแรกก็บ่ได้คิดหยังหลาย ที่จริงสัตว์มันก็ฮู้คือกันนะครับ ฮู้ซุอย่าง ส่วนมากที่เพิ่นว่ามันฮู้เบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันเว้าบ่ได้ ก็สิแม่นความเพิ่นอยู่ดอก ผมว่านะครับ ผมสังเกตเบิ่ง ขนาดลูกใหญ่ขนาดนี้เพิ่นยังหวงแฮงนะครับ แม่เพิ่นนี่หวงขนาดเลยครับ ตอนใหม่ๆนี่ ตอนมาใหม่ๆนี่บอกเลยครับ ผมเข้าใกล้บ่ค่อยได้ เพราะว่ามันสิแบบ เพิ่นสิซาด เพิ่นสิซิดนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเด้ครับ คือว่ามันก็บ่คุ้นดอก แต่ว่ามันตอนที่แรกเนาะ มันอาจสิผิดกลิ่นนะครับ แต่ว่าก็ซุมื้อนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับ ก็บอกกันตรงๆ ก็เป็นอยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นว่าแบบไล่ซนไล่หยังนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปเข้าใกล้เพิ่นแบบ จังหวะที่เพิ่นอารมณ์บ่ดีจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็สิมีซาดมีหยังแหน่ แต่ว่ากับตอนเข้าใกล้ลูกเพิ่นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็บ่มีปัญหาครับ จับได้คือเก่า จับได้บายได้อยู่นะครับ ก็ต้องเบิ่งจังหวะนำนะครับผม ครับ ลูกเพิ่น ก็อีกจักหน่อยก็คือสิแบบ เพิ่นก็สิไถ ก็สิบ่มีหม่องเลี้ยงแล้ว นี่ครับ หญ้าหลายหลายครับ ลดต้นทุนได้หลายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้า ก็เตรียมแปลงหญ้าไว้นำนะครับ ช่วงนี้ก็ปลูกแพงโกลาไว้ ผมปลูกแพงโกลาไว้นำ ปลูกบ่ทันหลายเลยครับ ก็เริ่มสิแบบทยอยเริ่มปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสิไปหาหญ้านาหญ้าหยังมาปลูกนำเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าหญ้าแบบมันทนน้ำขังดี ดีกว่าแพงโกลาเพิ่นว่าครับ ผมก็บ่ทันแน่ใจ เพราะว่าบ่เคยปลูกนะครับ เดี๋ยวว่าสิไปลองมาปลูกอยู่ น้ำหลายแฮงนี่ครับ พามาชมบรรยากาศ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ก็บ่มีหยังครับ ช่วงนี้ คลิปนี้บ่มีสาระหยังดอกนะครับ พาให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆว่า ตอนนี้ผมเลี้ยงแนวใดนะครับ ก็เอามายามเช้าก็มาจั่งซี้แหละครับ มาผูกจั่งซี้ล่ะครับ แต่ช่วงเที่ยงก็ค่อยมาเบิ่งซี้นะครับ ถึงเที่ยงว่ามาเบิ่งว่าเพิ่นของเพิ่นหยังบ่ เรื่องน้ำเรื่องหยังช่วงนี้ก็บ่ได้ให้แล้วครับ นี่ครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย เพิ่นก็สิกินในนี่ล่ะ ในงานนาในหยังนี่ล่ะนะครับ นี่ก็แตงกวาหางดอกพร้อมนะครับ <laughs> ซื้อมานำเพิ่นตั้งแต่น้อยๆ นี่ครับ เพิ่นก็สิกินน้ำกินหยังอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ควายหางดอกครับ ควาย เพิ่นก็ว่าควายตำหนิเนาะ แต่ว่าผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ คือผมซื้อมาก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ ก็เลย แต่ว่าก็ตัดสินใจซื้อเพราะว่าราคามันพอฟังนะครับ ราคาบ่แพง ก็เลยซื้อมา ตอนนี้ก็ผมผสมไปแล้วล่ะครับ อ้าว ก็ให้เบิ่งบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามนะครับ ที่กดติดตามให้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเฮ็ดคลิปประมาณแบบใดนะครับ ก็แจ้งได้เด้อครับ แต่ว่าคลิปผมนี่สิบ่ค่อยได้ตัดดอก ผมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าขี้คร้านตัด ขี้คร้านมาตัดต่อนะครับ ถ่ายไปจั่งซี้ดีกว่า จั่งใดก็ซ่างมัน <laughs> อ่ะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ